ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโดยเฉพาะโควิดในระลอกที่ 2 3 4 เนี่ย มันทำให้การเรียนการสอนของประเทศไทยหยุดชะงักกันลงไป และว่ากันว่าน่าจะมีเด็กระดับเป็นล้านคนที่สุ่มเสี่ยงจะหลุดออกจากระบบหลุดจากระบบหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเขาเข้าไม่ถึง โดยเฉพาะที่อยู่ในพื้นที่ของเขตสีแดงเข้มนะครับเข้าไม่ถึงการเรียนออนไลน์ คือตอนแรกมันมีทั้ง on air ใช่ไหมครับเดินเรียนผ่านทีวีใช่ไหมตอนหลังมันเป็นออนไลน์แล้วเนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆ แล้วมันทำให้เกิดภาวะ สมาธิสั้นบ้าง หรือไม่จดจ่อบ้าง การเรียนตกต่ำเต็มไปหมดเลยด้วย เป็นปัญหาที่สะสมมาอย่างเรื่อยๆค่อยๆไล่เรียงเหตุการณ์ไปทีนี้ ปรากฏว่าวันนี้ที่เรามาพูดคุยและเจาะลึกกันเนี่ย ตอนช่วงตลอดช่วงเช้าจนถึงช่วงกลางวันนะครับถึงช่วงเย็นเลยแหละ มันมีแฮชแท็กในโลกโซเชียลมีเดียใน Twitter แหละครับที่น้องๆเนี่ยเขาทนไม่ไหวแล้ว มันเครียดจริงครับมันเครียดจริงผมให้ดูในบางช่วงนี่ครับ ไม่เรียนออนไลน์แล้วเนี่ยไม่เรียนออนไลน์แล้ว ตอนที่แคปอันนี้มาที่ผมแคปมาเนี่ยมันอยู่สักช่วงทุ่มกว่า2 ทุ่มแต่เมื่อเช้าเนี่ยมันขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะครับน้องๆที่เขาติดแฮชแท็กนี้ทนไม่ไหวจริงๆ และนี่เป็นสิ่งที่สะท้อนว่ามันเกินจะเยียวยาแล้วหรือไม่ขณะเดียวกันจะไปเรียนที่ onsite ก็ดูเหมือนจะยังไม่พร้อมเช่นเดียวกันทางออกคืออะไรยังไง ผมให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูครับท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่30 สิงหาคมที่ผ่านมาท่านเคยบอกข้อมูล คืบหน้าเอาไว้แบบนี้นะ ท่านบอกว่าตอนนั้นเนี่ยทางสบคสทหมายถึงว่าชุดของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาเสนอไปยังสบคชุดใหญ่บอกว่า เนี่ยณวันนั้นเนี่ยครูบุคลากรที่สังกัดอาชีวศึกษาเนี่ยส่วนหนึ่งได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะ นักเรียนระดับปวช ปวส ในสถานศึกษาภาครัฐเอกชนเนี่ยร่วมๆ1 ล้านคนแล้วนะได้ฉีดวัคซีนแล้วนะส่วนหนึ่งนะจากล้านคนเนี่ย แล้วกลุ่มโรงเรียนมัธยมล่ะน้องๆที่อายุ12 ปีขึ้นไปคือม.1 อะครับม.1 เนี่ย ต้องการได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ก่อน อันนี้คือหนึ่งในข้อมูลชุดหนึ่งที่ทางปลัดสธ.ออกมาบอกนะครับข้อมูลว่า30 สิงหาคมคนก็ตั้งความหวังกันทีนี้และมันมีประโยคนึงที่ท่านปลัดบอกต่อว่า ทางกระทรวงศึกษาธิการเขาคาดหวังว่าหากแผนการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ ในไตรมาส 4 คือไฟเซอร์เขาฉีดเด็กได้ไง ในไตรมาส 4 ตั้งแต่ตุลาคมเนี่ยไม่มีอุปสรรคนะครับจะทำให้เด็กอายุ 12 ปีขึ้นไปได้รับการฉีดวัคซีนครอบคลุมทั้งหมดรวมถึงครูบุคลากรที่ตกหล่นด้วย และก็ย้ำด้านล่างบอกว่าเนี่ยถ้าหากเป็นไปตามแผนนะ คาดว่าจะสามารถเปิดเทอม 2 เต็มรูปแบบได้ 1 พฤศจิกายนนี้นี่เป็นความหวังสำคัญจริงๆนะครับแต่ยกเว้นเด็กเล็กเด็กเล็กหมายถึงอนุบาลนะครับจนถึงประถมศึกษาอันนี้ยังไม่ได้อันนี้ยังเสี่ยงอยู่คงต้องเรียนออนไลน์ไปอยู่ด้วย ทีนี้มันมีคำถามเกิดขึ้นว่าแล้ววันนี้มันพร้อมแล้วหรือยัง ก่อนจะว่ากันเรื่องความพร้อมผมให้ดูก่อน น้องๆที่อยู่ตามบ้านแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องประกบอยู่ด้วยนะครับนี่คือเรื่องจริงนะโถลูกดูสิ เนี่ยคือบางคนเขาก็มีสมาธิ บางคนก็ยังไม่มีสมาธิ วันนี้ผมโพสต์ Facebook ไปในเพจเนี่ย ขอให้ร่วมแสดงความเห็นกับเพื่อนๆคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง แล้วปรากฏว่า มีหลายคนที่เข้ามานะครับคุณผู้ชมครับทั้งคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองน้องๆมัธยมน้องๆมหาวิทยาลัยน้องๆอาชีวะอาจารย์ก็มีอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ก็มาโพสต์เหมือนกัน ดูครับดูหมดมาเต็มๆปีนี้ปีที่2แล้วค่ะใช่ว่าเรียนแล้วจะเข้าใจนะคะบางทีหนูก็ไม่รู้เรื่องกับงานที่สั่งหนูรู้สึกหงุดหงิดและโกรธเพื่อนเพราะมันคุยกันไม่ลำบากมันไม่สะดวกหนูอยากเรียนจบเร็วๆจังค่ะไม่ต้องเจอปัญหาแบบนี้อีกนี่ก็ส่วนหนึ่งเห็นไหมฮะอันนี้ดูสักอันหนึ่ง บอกต่อนี่ครับหนูเรียนออนไลน์มาเครียดมากเลยค่ะจดเลคเชอร์ไม่ทันฟังครูไม่รู้เรื่องทำงานไม่ทันเต็มไปหมดเลยแล้วมันเครียดแบบนี้ทำงานอะไรก็ทำยากประมาณนี้ค่ะพี่อาร์ตบอกแบบนี้มา ปรากฏว่าวันนี้ผมอยากให้ฟังครับ ผมไปย่านบางบัวทองมานี่ประเภทติดโควิดก็มีนะจากการเรียนออนไลน์ มีน้องท่านหนึ่งเรียนอยู่มหาวิทยาลัยระดับปี 4 แล้วครับ น้องเนี่ยโดนเรียนออนไลน์มา3เทอม วันนี้เรียนอยู่ปี 4 เทอม1เหลืออีก1เทอมที่เขาจะพ้นจากชีวิตนักศึกษามหาวิทยาลัยคุณผู้ชมนึกภาพดูตอนที่เราเรียนกันเป็นตอนระดับอุดมศึกษานะ ลองให้ฟังดูว่าน้องก้อยเปิดใจกับผมไว้แบบนี้ว่า3เทอมที่ผ่านมาเขาเผชิญหน้ากับความเครียดและกดดันขนาดไหนในการเรียนออนไลน์ฟังบางช่วงครับ อะไรที่ทรมานมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลย ในใจเราเลยแบบไอ้ตอนเรียนออนไลน์มาเนี่ย
คือมันกดดันตัวเองด้วยค่ะ คือกลัวว่าเราจะทำได้ไม่ดีเท่าเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่อยู่บ้านที่ต้องเรียนออนไลน์เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มขึ้นบ้างไหมครับ
ก็ นอกจากค่าเทอมแล้วก็ยังมีเรื่องค่าเน็ตด้วย
ค่าเน็ตด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ใช้มากกว่าเดิมเยอะไหม
ใช้ก็ใช้มากกว่าเดิมค่ะ
โอ้โหรู้ตัวเลยใช่ไหม
ค่ะ
เหรอ
ถ้าเลือกได้อะมหาลัยดีกว่าค่ะ เพราะว่าได้เจอเพื่อนได้เจอหน้าอาจารย์ตัวจริงได้ความรู้ได้มิตรภาพด้วยแล้วก็ได้ ความเป็นนักศึกษามากขึ้นนะคะ
โอ้โหอันนี้เนี่ยครับเขากลัวว่าอีกเทอมนึงอ่ะ มันจะไม่เหลือชีวิตความเป็นนักศึกษาแล้วอ่ะอันนี้น่าเห็นใจนะครับมันช่วงชีวิตเป็นความทรงจำของเราคุณผู้ชมนึกภาพตามใช่ไหมทุกคนประสบพบเจอตรงกันทีนี้อันนี้ระดับมหาวิทยาลัยอีกท่านหนึ่งที่ผมมีโอกาสพูดคุยขออนุญาตเอ่ยชื่อน้องเนิร์สครับน้องเนิร์สเรียนอยู่ชั้นม.4 แล้วอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ที่พิจิตร เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังนะเด็กม.4 อ่ะผมฟังแล้วผมยังตกใจเลยว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาน้องเรียนตั้งแต่ม.3 นะครับจนขึ้นม.4 เนี่ยปีกว่าๆแล้วที่เกิดขึ้นแล้วต้องเรียนออนไลน์เนี่ย น้องเผชิญหน้ากับอะไรบ้างผมบอกไว้แบบนี้ว่าทุกคนมีไม่เท่ากันนะครับลองฟังน้องเนิร์สดูครับ
ก่อนเปิด1 กรกฎานี่เรียน on air ค่ะเรียนทีวีค่ะ
อ๋อเรียนทีวีเหรอ อ๋อแสดงว่าเรียนทีวีมาก่อนแล้วก็ค่อยเรียนออนไลน์ความยากลำบากที่สุดของการเรียนออนไลน์มันคืออะไรครับน้องเนิร์สเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะ ความยากเหรอคะ คือ จดคือหนูจดน้ำไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรียนก็ไม่รู้เรื่องด้วยแล้วที่สำคัญอ่ะ หนูถามเพื่อนบางทีเพื่อนยังไม่เข้าใจเลยอะไร
มันเครียดไหม
มันแบบเนี่ยคือเครียดมากพี่คือแบบมันกลัวว่าจะส่งน้ำไม่ทันอย่างเงี้ย
เรามีปัญหาเรื่องอุปกรณ์การเรียนไหมมีไหมครับ
มีค่ะคือเรื่องอินเทอร์เน็ตค่ะพี่
อินเทอร์เน็ต
แล้วบางทีหนูเข้าเรียนบางทีมันเด้งออกไปเลยอะค่ะ
มัน คือเน็ตไม่เสถียรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่อาค่ะ
แล้วไอ้ตัวแท็บเล็ตเรามีป่ะครับมีไหม
มีค่ะไม่มี
แล้วทำยังไงอะครับ
ก็เรียนในโทรศัพท์นี่แหละค่ะเรียน
อ๋อเรียนในโทรศัพท์เหรอ
ก็เรียน ใช่ค่ะเรียน
โอ้โห
เป็นเนี้ย
คือ
ใช่ค่ะตั้งแต่เรียนออนไลน์มาแรกค่ะ
ใช้ คือใช้โทรศัพท์เอาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหมันกดดันไหมเครียดไหม
กดดันมากค่ะคือ บางทีเพื่อนถามว่าเออเนิร์ด สั่นอะไรครูสั่นอะไรบางทีหนูไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ
เพราะว่าเราหลุดสมาธิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห เนี่ยครับผมบอกว่ามีไม่เท่ากันคุณผู้ชมเชื่อไหมผมตอนที่ผมคุยกับน้องผมก็นึกว่าเฮ้ยเขามีแท็บเล็ตกันหมดนะสารภาพเลยแต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่คอมเมนต์เข้ามาคือไม่มีครับและเป็นโทรศัพท์เครื่องเล็กๆแบบนี้แล้วคุณผู้ชมนึกผมพิมพ์ข่าวเราไปทำข่าวยังปวดตาเลยฮะ เนี่ยเรียนอยู่อย่างเงี้ยตลอดทั้งวันอย่างเงี้ย แล้วมาเป็นหลายเทอมแล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น มีจุดหนึ่งไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอยากให้ฟังให้ครบครับวันนี้เนี่ยอยู่เรื่องครอบครัวอย่างแท้จริง คุณแม่เนี่ยที่คุณแม่เขามีลูกสาวแล้วลูกสาวเขามีลูกชายดังนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ยเขาไม่ได้ทำงานแล้วไปอยู่ในแม่บ้านแล้วก็ต้องช่วยเลี้ยงหลานแต่เขาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยหลานวัย4 ขวบระดับอนุบาลเนี่ยที่ต้องเรียนเช่นเดียวกันเนี่ยต้องช่วงการเรียนรู้มันยากขนาดไหนลองฟังบางช่วงจากคุณแม่ครับ
เด็กวัยนี้กำลังเล่นกำลังซน ก็ต้องมานั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ตลอดเวลาเลย คุณแม่สังเกตเห็นเลยว่าเขาจะสมาธิเขาจะสั้นนะเนอะด้วยความเป็นเด็กใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่นิ่งเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โห
เวลาเรียนของเขาเนี่ย30 นาทีเขา ความสนใจเขาจะอยู่แค่ไม่ถึง3
กี่นาที
นาที
โอ้จริงป่ะ
ค่ะ
เหรอฮะ
เท่าที่สังเกตเห็นนะคะ
เหรอ
บางทีเขาจะไม่ พอซ้ำๆซากๆอย่างเงี้ย คือวันนี้พรุ่งนี้ พอวันหลังแล้วเขาจะไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ค่ะ
แล้วหน้าจอก็ยังค้างอยู่งั้นนะเพราะครูก็อยู่ข้างในอย่างเงี้ยเหรอคุณแม่
ใช่ใช่ใช่
เหรอแล้วเราทำยังไงต่อถ้าเกิดเขาไม่ไหวแล้วเนี่ยเขาต้องออกไปแล้วเขาไม่ยุ่งแล้วเราทำยังไงคุณแม่
เราก็ต้องปล่อยเพราะว่าถ้าเขาไม่เอาเนี่ยเขาก็จะร้องเขาก็จะมีปฏิกิริยาต่อต้านเลย
โอ้โห
แล้วพอวันหลังเขาก็จะเกิดการเบื่อหน่ายว่าพอเปิดคอมปุ๊บอย่างเงี้ยเขารู้แล้วว่าอ๋อเปิดคอมปุ๊บแม่จะต้องบังคับให้เรียนนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่เอาละ
อ๋อ คือรู้เลยว่าเปิดปุ๊บไม่สนุกแน่ๆ
ใช่ค่ะ
ก็เลยจำแล้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ๋อเหรอเนี่ยครับผมไล่เลียงเห็นนะระดับมหาวิทยาลัยระดับมัธยมแล้วก็น้องระดับเล็กๆอนุบาลมันยากจริงๆครับทีนี้คำถามคือผมเข้าใจว่าหลายคนตั้งคำถามเอ้าแล้วจะทำยังไงล่ะจะให้กลับไปเรียนมันเสี่ยงไหมนู่นนั่นนี่คือมันมีแนวโน้มล่าสุดแล้วนะช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยแต่ผมเนี่ยมีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนกับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับนี่คือข้อมูลชุดหนึ่งที่อาจารย์เจษฎาบอกเอาไว้ว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วล่ะอาจารย์บอกว่าครูอาจารย์ก็จะไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะครับนี่อาจารย์สอนอยู่เหมือนกันนะที่จุฬาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
น่าจะเริ่มทบทวนนโยบายปิดสถานศึกษาหนีเชื้อโรคเปลี่ยนมาเป็นหาทางออกอยู่ร่วมกันให้มันได้นะครับ ไม่ว่าจะบังคับให้ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาจะฉีดวัคซีนหรือคุณจะตรวจ ATK ทุกคนบ่อยๆก็ได้คุณจะเปิดประตูเปิดหน้าต่างระบายอากาศก็แล้วแต่เถอะ หรือกรณีติดเชื้อเนี่ยให้หยุดโดยไม่คิดเป็นวันลาก็ได้ หรือถ้าใครกังวลน้องๆคนไหนกังวลเนี่ยไปเรียนไม่ได้กังวลเหลือเกินก็ให้เรียนออนไลน์ก็ได้แต่ว่าเปิด onsite เคยไปเรียนที่มหาลัยไปเรียนที่มหาวิทยาลัยที่โรงเรียนได้ด้วยแบบนี้ วิธีการคือสิ่งที่ร่วมกันคิดช่วยกันทดลองทำได้ เพราะวันนั้นเนี่ยมันหนักแล้วจริงๆอะครับนี่คือสิ่งที่ผมลงไปทำข่าวมาแล้วมันเห็นจริงๆนะ ดังนั้นเนี่ยก็สะท้อนไปยังกระทรวงศึกษาและก็สบคด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ